ราชานาคราชคนทัน นาฏกุณานาฏกุเวนผู้เป็นใหญ่วิชาธรวิทยาธรจงเสด็จมาช่วยอวยพรให้โชคชัย ขอเชิญให้มาประทับในพิธีเพื่อจะได้เป็นสักขีพยานการ waiKroo ในครั้งนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีองค์เทพพระฤาษีผู้ที่แก่เฒ่าชฎามาไม่ไหวไม่ทันต่อเหตุการณ์ข้าพเจ้าก็ขอเชิญท่านให้ใช้ในการอาปฏิหารอิทธิฤทธิ์ สำรวมจิตย่อย่นหนทางมา เพื่อจะได้ทันเวลาเมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้ว ก็ ช่วยอวยพรเพิ่มบารมีผู้ที่อยู่ในที่นี้ จงยกมือขึ้นพนมน้อมจบ ถึงหัวเพื่อจะได้รับยันไว้ป้องกันตัวตลอดไป เมื่อทุกท่านได้สดับทราบการอัญเชิญแล้วก็ขอลงมาประชุมกันเพื่อจะได้ช่วยเป็นสักขีพยาน อวยพรเพิ่มโพธิสัมภารให้กับ คุณพ่อตัดลูกและลูกศิษย์ลูกหาที่มีจิตมุ่งตรงด้วยความ ดีก็ขอให้ได้รับบารมีโดยพร้อมเพรียงกัน พ้นจากความทุกข์รับแต่ความสุขสำราญมีแต่ มีจิตคิดสร้างสรรค์ที่ระลึกถึงพระคุณท่านนั้นเทิน